กราบสวัสดีท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส ท่านอาจารย์พิรวัตร สิริสานนท์ คุณครูรัตนห้าทุกท่านค่ะ วันนี้นักเรียนครูปี 2 บุญเหลือพันสำเร็จ ขออนุญาตส่งการบ้านครั้งที่ 25 ส่งอารมณ์ปฏิบัติสัมปชัญญะวพะ พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 10 สุตตันตปิฎก หน้าที่ 218 ข้อที่ 276 ในหัวข้อที่ 276 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกษุย่อมทำความรู้สึกตัว ในเวลาก้าวไป และถอยกลับ ย่อมทำความรู้สึกตัวในเวลาแลไปข้างหน้า และเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ย่อมทำความรู้สึกตัวในเวลาคู้อวัยวะเข้า และเหยียดออก ย่อมทำความรู้สึกตัวในเวลาส่งผ้าสังฆาฏิ บาตรและจีวร ย่อมทำความรู้สึกตัวในเวลากิน ดื่ม เคี้ยว ลิ้ม ย่อมทำความรู้สึกตัวในเวลาถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ ย่อมทำความรู้สึกตัวในเวลาเดิน ยืน นั่ง นอน หลับ ตื่น พูด นิ่ง สาธุค่ะ